สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่อยากแนะนำให้กับคนที่ต้องการเลี้ยงยีสต์ธรรมชาตินะคะ เข้าใจว่ายีสต์ธรรมชาติที่เลี้ยงเนี่ยเพื่อเป็นตัวตั้งต้นในการทำขนมปังเนี่ยมันเลี้ยงง่ายมาก กรรมวิธีมันไม่ได้เยอะเลยนะคะ มันก็มีแค่แป้งออร์แกนิกและน้ำเปล่าที่ไม่มีคลอรีนนะคะ ที่บ้านก็จะใช้แบบนี้ค่ะ มาทำแล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยๆไป ไม่ได้ชั่งตวงวัดแบบเป็นเรื่องเป็นราว เพราะเนื่องจากว่าเราทำแบบชั่งตวงเรียบร้อยแล้ว แต่สระตะแล้วที่ทำที่ผ่านมา หกเจ็ด ปีเนี้ย มันวนลูปกลับเข้ามาในในลักษณะเดิม คือธรรมชาติของน้ำและแป้งที่มีการหมักกันเท่านั้น จึงจะมาแนะนำเพื่อนนะคะ ภาพที่เห็นนะคะ มันคือการหมักขนมปังนะคะ โดยธรรมชาติทั่วไป หลังจากที่เรานำ starter นะคะ มา มาหมักกับตัวแป้งที่เราหมักไปแล้วเนี่ย เราก็จะมา feed ไว้นะคะ ดูนะคะ อันนี้คือยีสต์ขวดเดิมนะคะ เราจะมา feed เพื่อเพิ่มปริมาณของยีสต์ใช้ในคราวต่อไป ดังนั้นเราก็จะมีส่วนผสมของแป้งนะคะ แป้งก็คือแป้งขนมปังออร์แกนิกและน้ำ ปริมาณที่ใช้นะคะ พอเพียงพอพอดีพอดีนะคะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้หายเป็นเป็นก้อนแป้งนะคะ แล้วก็เราก็คนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนขวด แล้วก็เก็บค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้มีความหนืดพอสมควร ไม่เหลวเกินไป ไม่ข้นมากเกินไปนะคะ แล้วก็เก็บค่ะ เก็บไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้นะคะ อันนี้เราจะเริ่มเก็บแล้วนะคะ เห็นก้อนๆนั่นคืออากาศนะคะ อากาศของยีสต์ตัวเดิมนะคะ ยีสต์เดิมๆที่อยู่ในขวดนะคะ เราก็จะเก็บแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆมากเลย เปลี่ยนขวด อ่า นี่เราโชว์แป้งนะคะ อันนี้คือน้ำธรรมดานี่เองค่ะ เจอกันใหม่นะคะ